ครับก็สวัสดีครับท่านเกษตรกรทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำวิธีการใช้เครื่องแบตเตอรี่รุ่นแบนถังแบนๆนะครับก็จะมี สิบหก ลิตร มี ยี่สิบ ลิตรนะครับก็จะเหมือนกันนะครับแต่ว่าการใช้ถังแบตเตอรี่พวกนี้นะครับ คือจะดูเหมือน เหมือนง่ายแต่ก็ไม่ง่ายนะครับแต่จะดู ดูว่ามันจะยากทีเดียวมันก็ไม่ใช่ซะทีเดียวนะครับ อย่าง อย่างผมนะครับ เวลาก่อนเราจะขายนะครับก่อนเราจะส่งไปขายเราก็จะต้องมีการตรวจเช็คให้ลูกค้าเป็นอย่างดี พวกผมเองผมเองก็จะ พยายามสอนลูกน้องเทรนลูกน้องนะครับว่าทีมทีมงานเราเนี่ยไม่ต้องขายเยอะ นะครับแต่ว่าขายแต่ละตัวให้มีคุณภาพเซ็ตให้ดีนะครับมันมีหลายๆจุดที่บางคนไม่ผ่านงานไม่ผ่านด้านนี้มาเนี่ยขายยกไปทั้งลังเนี่ยบางทีพอไปถึงลูกค้าแล้วมีปัญหาได้อย่างหนึ่งหกแปดเทวกุลของเรานี่นะครับเราก็จะมีวิธีการ ตรวจเช็คสินค้าแล้วแล้วเราก็กล้ารับรองลูกค้าได้ด้วยนะครับว่า รุ่นที่เราขายอยู่เนี่ย จะเป็นรุ่นที่เรา ขายไปด้วยเพราะเราขายด้วยซ่อมด้วยเราจะรู้เลยนะครับว่าสินค้าตัวไหนที่มาแล้วมันมันก้องแก๊งแล้วสินค้าตัวไหนที่มาแล้วยืนหยัดด้วยคุณภาพที่ยาวยาวยาวมานะครับอย่างยี่ห้อที่ผมขายตัวนี้ก็คือบูไดมอนด์นะครับตัวนี้ก็จะเออ เขาเรียกว่า ความอึดความทนเนี่ยยาวนานมานะครับเราขายเราคนขายเราก็สบายใจ คนซื้อก็จะสบายใจว่า ราคาเขาอาจจะสูงกว่าที่อื่นประมาณห้าสิบบาท นะครับร้อยบาท นะครับแต่ว่าคุณภาพเขาเนี่ยเขาจะมามาเต็มครับมาเต็มเอ่ออย่างตัวนี้นะครับอย่างตัวนี้นะครับอันดับแรกเวลาผมมาดูปุ๊บเนี่ยผมก็จะต้องดู ทุกส่วนของสินค้านะครับผมจะบอกทุกส่วนที่เขาให้เรามามีความสำคัญนะครับมีความสำคัญ นะครับ อ่าตัวนี้เดี๋ยวผมก็จะบอกว่ามันคืออะไรอะไรนะครับแล้วก็ ด้านขวามือนะครับก็จะมีเปิดได้นะครับเปิดได้แล้วก็มีสามารถใส่อะไหล่หัวฉีดเข้าไปได้นะครับ แล้วก็ เครื่องพวกนี้ นะครับเครื่องแบตเตอรี่พวกนี้บางทีเราเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยเรามีความอุ้ยเหมือนกันยังไงก็เหมือนผมกล้ายืนยันเลยนะครับยังไงก็ไม่เหมือนนะครับแล้วก็ผมบอกว่ารุ่นที่แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะบางทีมันก้องแก๊งนะครับใส่น้ำเข้าไปปุ๊บบางทีมีถังรั่ว อย่างเงี้ยผมบอกว่าถ้าถ้าร้านไหนไม่เช็คให้ลูกค้านะครับแจ็คพอตก็ไม่ดีครับแต่อย่างผมเนี่ยเวลาเช็คน้ำผมไม่ได้เช็คแค่แค่เอาน้ำเข้าไปลองนะครับไม่มีครับ เวลาเช็คน้ำต้องใส่น้ำเต็มนะครับแล้วก็ต้องดูด้วยว่า มีรอยรั่วรอยตะเข็บอะไรตรงไหนไหมนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวคนที่แจ็คพอตจะเป็นลูกค้า แล้วก็อย่างผมนะครับ ถ้าเราถ้าเราไม่เช็คแต่ว่าอย่างผมผมบอกผมจะไม่ยอมนะครับคือเสียเงินได้แต่ผมจะไม่ยอมเสียชื่อนะครับ อ่า แล้วก็อ้าวมาคุยถึงเรื่อง ด้ามด้ามบีบ ด้ามบีบตัวนี้เราก็ต้องขันขันเข้าไปให้แน่น นะครับขันให้ไปแน่นนะครับแล้วก็ ตัวก้านนะครับก้านก้านตัวนี้จะยืดได้หดได้นะครับผมก็จะบอกเทคนิคเพราะว่า ผมต้องให้ข้อมูลลูกค้าสมัยที่ผมขายใหม่ๆเนี่ยผมจะตำหนิเครื่องแบตเตอรี่พวกนี้มากเลยผมมองว่าเฮ้ยทำไมมันทำมากองแก๊งจังวะเวลาใส่หัวฉีดเข้าไปน้ำหยดให้เปิดปะที่ไหนได้ครับสมัยแรกๆเราไม่รู้กับเราไม่รู้เพราะว่า เราไม่รู้ ก็คือมันไม่เป็นพอมันไม่เป็นปุ๊บเราทำอะไรได้มันก็จะไม่ดี อย่างอย่างก้านพวกนี้มันจะยืดได้หดได้นะครับแล้ว ถ้ามันหยดนะครับมันบอกได้อย่างเดียว ว่าคุณใส่ลูกยางไม่ครบนะครับ ส่วนตัวพวกผมนะครับอ่าตากล้องมาดูใกล้ๆ นะครับนี่ก็จะเป็นลูกยางอะไหล่ที่เขาให้มานะครับที่ให้มานะครับ ให้มาทั้งหมดสี่ตัวแล้วผมจะบอกให้ว่าตัวไหนใช้ยังไงตัวแรกนะครับตัวแรกนะครับเอาโทษขอโทษทีขอโทษทีตัวแรกก็คือตัวนี้นะครับตัวเขียว ให้ใส่เข้าไปเลย ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตัวเขียวเสร็จปั๊บมันก็จะมีอีกอันนึงนะครับ อ่าตัวนี้อ่าผมก็หาไม่เจอ อ่าตัวนี้ ใส่เข้าไปด้านนี้ ตัวนี้เขาจะเป็นข้อต่อ นะครับ จะเหมาะเขาจะใส่กับอันนี้อันเดียวเราผมจะประกอบให้ลูกค้าไปเลยนะครับตรงนี้ อ่าผมจะประกอบให้ลูกค้าไปเลยนะครับ นะครับทุกส่วนทุกเราต้องขยับให้ลูกค้าไปให้ดีให้เข้าล็อกแน่นหนานะครับ อ่าแล้วก็พอเราได้จุดนี้มาปั๊บนะครับลูกค้าดูนะครับเพราะว่าตอนตอนส่งไปให้ลูกค้าเนี่ยบางทีเราไม่สามารถประกอบได้ทุกชิ้นไปเราต้องแยกไปเพราะลังเราจะมีจำกัดนะครับแล้วเราหมุนก็หมุนใส่เข้าไป นะครับ อ่าหมุนใส่เข้าไปแล้วอย่างสมมุติเราจะเอาหัวนี้ใส่นะครับ เราก็ใส่เข้าไปแล้วก็ดึงดันเข้ามานะครับ ดันเข้ามาเพราะว่าถ้าเราไม่ดันเข้ามาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีการรั่วได้เราดันเข้ามาปั๊บให้ลูกยางมันอุดสนิท นะครับ ดันเข้ามา ฟ้าบเข้ามานะครับ อ่า นะครับถ้าเรายกตัวอย่างว่าอ่าหมุนให้สนิทถ้าเราอยากยืดนะครับ ให้เราคลายออกก่อนนิดนึง นะครับแล้วเราก็ยืดมาโดยการดันนะครับโดยการดัน เพราะลูกยางมันจะไปอัดรูข้างในแล้วมันจะแน่นนะครับ แล้วน้ำจะไม่หยดนะครับมันก็ต้องมีเทคนิคนะครับ แล้วก็ด้านท้ายเวลาเราจะใส่นะครับเราลองลูกยางเข้าไป ฟ้าบนะครับ สวมเข้าไป อ่านี่นะครับ สวมเข้าไป ปั๊บสองตัว นี่นะครับผมให้ดูก่อนนะครับอ่า สองตัว ตัวนี้ก็จะเป็นอะไหล่นะครับ อะไหล่หัวฉีด หัวพัดนะครับ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนอะไหล่ตัวนี้ได้อันนี้เป็นหัวกลม นะครับลูกค้าก็จะสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนได้ใส่อะไหล่หัวพัดเข้าไป นะครับ ปั๊บนะครับ นี่นะครับ อ่ะนี่ก็สับเปลี่ยนได้ลูกค้าดูความเหมาะสมเอาตรงนี้นะครับ แล้วก็คราวนี้ก็จะมาถึงขั้นตอน อ่า เดี๋ยวก่อนก่อนจะใส่ใส่น้ำนะครับ ตรงนี้ลูกค้าก็จะงงกันเยอะนะครับตรงสายสะพาย เราชักออกมาปั๊บ สายสะพายก็จะเป็นลักษณะนี้ บางคนยิ่งเจอใหม่ๆนะครับผมบอกได้เลยบางคนจะเขาเรียกว่าใส่ไม่เป็น ใส่บางทีหลุดนะครับบางทีหลุดผมเองเพื่อนี้ผม จะต้องเช็คให้ลูกค้าทั้งหมดนะครับอย่างสายสะพายตรงนี้นะครับจุดบนนะครับ ถ้ายาวไม่พอให้เลื่อนมานะครับเลื่อนมานะครับ เลื่อนมาแล้วตัวผมเองนะครับวิธีการใส่นะครับ ร้อยเข้าไป อ่าโดยทั่วไปมาใหม่ๆเขาจะร้อยอย่างนี้แต่ผมบอกว่าเราต้องทบกลับไปอีกทบหนึ่ง แล้วคันนี้สะพายยังไงก็ไม่มีหลุดนะครับ ยิ่งสะพายหนักยิ่งแน่นนะครับ อ่ายิ่งสะพายหนักยิ่งแน่นนะครับ อ่าสายสะพายลองดูนะครับ เราก็จะต้องเซตไว้ให้ลูกค้าก่อน อ่า ใส่เข้าไปนะครับนี่ แล้วก็ทบไปอีกทบหนึ่ง สอดกลับเข้าไปอีกทีหนึ่ง อ่ะ คราวนี้สะพายยังไงก็ไม่มีหลุดผมรับรองนะครับผมรับรอง แล้วก็ ตรงนี้อัดเข้าไปให้แน่นนะครับ แล้วก็ด้านท้าย ด้านท้าย ด้านท้ายเนี่ยเวลาเราจะเกี่ยวเราเกี่ยวตรงนี้นะครับ ปั๊บ มันยาวไป ใช้ไม่ดี ทำยังไงเราจะล่นให้พอเหมาะพอควรกับ ถ้าลูกค้าไม่พอก็ปรับเองอีกทีหนึ่งแต่ วิธีการล่นน่ะเหมือน เหมือนง่ายแต่ก็ถ้าคนถ้าบางคนไม่เคยใช้เขาก็จะไม่เข้าใจ เวลาล่นก็ล่นมาธรรมดาเลยครับ เราก็วัดระยะเอา ว่าขนาดไหนถึงจะพอ นะครับวัดระยะเอา อ่าอย่างผมเนี่ยผมกะว่าประมาณเนี้ย น่าจะพอกับบ่าของของ ทั่วๆไปของรูปร่างคนทั่วๆไปแต่ถ้าเกิดใครชอบแบบไหนก็ใช้แบบนั้นได้ทีแล้วสายเส้นเนี้ยพอเราได้ปั๊บ เราก็ เราได้ขนาดที่เหมาะสมปั๊บเราก็เสียบเข้าไป ที่เดิม นะครับ อ่ามีคนช่วยนะครับมีคนช่วย อ่ะมาแล้วก็ แล้วก็พอได้ปั๊บเราก็เกาะอ่ะเกาะนะครับได้แล้ว เนี่ยสะพายยังไงก็จะไม่หลุดแล้วนะครับคราวนี้มาดูฝั่งนี้ ฝั่งเนี้ยเวลานั่นก็จะยากนิดหนึ่งอ่ะ เราก็ต้องมี เครื่องมือ นิดหนึ่ง แทงมันออกมา อ่า แทงมันออกมาแล้วคราวนี้ มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ให้เราวัดระยะจากอันเดิม นะครับให้วัดระยะจากอันเดิม อ่ะพอผมได้ระยะเสร็จปั๊บ ผมก็จะต้อง เลื่อนมา เลื่อนมาปั๊บ อ่าคราวนี้พอผมได้ระยะปั๊บผมพลิกก่อน ปั๊บนะผมก็จะพลิกเข้ามาแล้วผมก็จะเอา สกุไลแงะออกมานิดนึง อ่า นี่นะครับ ปั๊บแล้วผมก็ดึงขึ้นมา อ่าคราวนี้ผมก็จะได้สายสะพายที่ แน่นหนาแน่นหนาแล้วนะครับหลังจากนี้หลังจากนี้ก่อนเป็นขั้นตอนที่สำคัญไม่แพ้ขั้นตอนอื่นเลยคือการลองน้ำนะครับการลองน้ำ ก่อนเราจะส่งหรือไม่ว่าผมจะขายหน้าร้านผมจะต้องงานผมต้องละเอียดทุกชิ้นนะครับทุกชิ้น เพราะว่า เราจะคุยกันเสมอๆว่าร้านเราอยู่ บ้านนอกแต่ว่าเราขอทำให้ละเอียดอ่อนนะครับขอที่จะพัฒนานะครับวงการเกษตร เขาซื้อของเกษตรกรซื้อของไปก็ต้องการจะเอาไปใช้ให้ได้ผลได้ดีๆนะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อของไปแล้วเราก็ ประกอบไม่เป็นนะครับส่วนหนึ่งเราต้องประกอบเซตให้ลูกค้าก่อนเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวตามผมมาลองน้ำกันเราก็จะต้องใส่น้ำให้เต็มนะครับ เพื่อที่จะเราก็จะได้ดูว่า ถังมันมีรั่วมีซึมมีอะไรตรงไหนไหมนะครับเราเรา เรายอมให้งานเราละเอียดดีกว่า ดีกว่าลูกค้าเอาไปใช้แล้วอุ้ย ถังรั่วเราไม่ได้เช็คก่อนเงี้ยผมผมจะทำใจไม่ค่อยได้นะครับ ครับ ผมก็จะใส่ให้เต็มเลยเราเติมน้ำเต็มปั๊บเราต้องเป่าลมออกให้หมด เป่าลมออกให้หมดนะครับแล้วก็ ยกไปตั้งตรงที่ใหม่ ครับ เพื่อที่จะดูว่า น้ำมันมี รอยอะไรรั่วตรงไหนไหม นะครับรั่วซึมตรงไหนไหมแล้วเราก็ test นะครับ test อ่า test ก้านว่ามันมีรอยรั่วไหมนะครับ แล้วก็ส่วนตัวผมถ้าลูกค้าท่านใดที่ซื้อเครื่องแบตเตอรี่รุ่นแบนนี้ไปผมแนะนำตัวนี้มันจะมีตัวล็อกนะครับตัวสีแดงนะครับมันจะเป็นตัวล็อก ผมแนะนำลูกค้าว่าให้ลูกค้าล็อกตายตัวเลย นะครับอย่าบีบอย่าปล่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้มอเตอร์เราเฟิกนะครับ ตัวนี้นะครับไม่ใช่บีบปล่อยบีบปล่อยเงี้ยไม่ดีนะครับไม่ดีล็อกไปเลยนะครับถ้าเราจะ รีเราจะเบาเรามาใช้ volume เอานะครับกดไปที่เบอร์ศูนย์ใช้ volume เอา เบาเอาได้อะไรได้เพราะเครื่องแบตเรามีมีระบบนี้มาให้อยู่แล้วนะครับ อ่านี่นะครับ เราก็เช็คจากก้าน ก้านก็ก้านนะครับรุ่นนี้ ให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยถ้าเรา เราอัดลูกยางดีโอกาสที่จะ รั่วจะแทบไม่มีเลยนะครับแล้วก็เราก็ถือโอกาสเช็คว่าเอ้ยก้านเราเป็นยังไงบ้างนะครับก้านเราเป็นยังไงบ้าง ผ่านไหม แต่หัวรุ่นนี้ผมแนะนำลูกค้าเลยครับใช้ดีมาก อ่าอ่าอันนี้เหมือนกันถ้าถ้าขันไม่แน่นนะครับมันก็จะ นั่นได้อ่า นี่ครับการรุ่นนี้เราจะปรับตรงก็ได้นะครับปรับงอลงฉีดยาฆ่าหญ้าก็ได้นะครับ นะครับ อ่าโอเค เราก็ดูภาพรวมๆก็จะไม่มีรอยรั่วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำออกแล้วก็ถ้าท่านใดที่สั่งออนไลน์เรา ถ้ามันมีน้ำมีอะไรบ้างนะท่านไม่ต้องสงสัยไม่ใช่เครื่องที่ใช้แล้วนะครับเป็นเครื่องที่ก่อนจะใช้เนี่ยทางหนึ่งหกแปดเทวกุลจะต้องมาทดสอบเครื่องให้ท่านก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลองปิดก่อน อ่า ตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะเทน้ำออกนะครับแล้วก็จะไล่ความสะอาดให้ลูกค้าอีกทีก่อนจะแพ็คลงลังให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวเราก็จะต้องไปเช็คที่ชาร์จแบตอีกทีหนึ่งว่าที่ชาร์จแบตสมบูรณ์ไหมอะไรไหมนะครับก่อนจะลงลังแล้วก็ซีลให้ลูกค้าทำทุกวันเพื่อผลประโยชน์เพื่อประโยชน์คนอื่นด้วยนะครับไม่ใช่ประโยชน์ตัวเราเองอย่างเดียว ถ้าท่านลูกค้าเกษตรกรท่านใดที่อยากได้เครื่องแบตเตอรี่ที่มีคุณภาพนะครับ ก็ทางหนึ่งหกแปดเราก็ยินดีนะครับยินดีรับใช้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราเองก็ ขอจบคลิปนะครับการการเตรียมพร้อมเครื่องแบตเตอรี่ก่อนใช้งานจริงนะครับท่านใดสนใจเราก็มีบริการเก็บส่งเก็บเงินปลายทางส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับก็อีกนิดนึงนะครับผมลืมแนะนำไปนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับตัวนี้ ที่เหน็บด้ามนะครับเขาจะให้มานะครับเขาจะให้มาเวลาเราจะใช้นะครับเราก็เพราะว่าตอนตอนผมลงลังไปเนี่ยผมไม่สามารถใส่ไปให้ลูกค้าได้เลยนะครับลูกค้าจะต้องรู้ว่าอันนี้นะครับจะต้องเอามาเหน็บตรงนี้นะครับ เหน็บฟาบเข้าไปนะครับ อ่าฟาบเข้าไปเพื่อ เวลาเราชาร์จแบตหรือเวลาเราเก็บนะครับ ก้านเราเนี่ยจะได้ไม่เกะกะแล้วก็โดนใครมาเดินมาเหยียบก้านนะครับลักษณะนี้นะครับเหน็บไว้งี้ นะครับอ่าผมก็แนะนำให้ลูกค้ารู้นะครับพอเสร็จปั๊บเนี่ยครับ ก่อนที่ผมจะลงลังบรรจุนะครับผมก็จะต้องถอดก้านตัวนี้ถอดหัวออกนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะลงลังไม่ได้ นะครับ ผมต้องถอดให้ลูกค้าแล้วผมก็จะหุบนะครับ หุบเข้าไป นะครับหุบเข้าไป ลูกค้าต้องเวลาลูกค้าจะใช้จะยืดจะอะไรยังไงลูกค้าก็ต้อง ลองดูนะครับว่าของ ของตัวเองจะต้องการความยาวขนาดไหนนี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ผมก็จะเช็ดความเรียบร้อย ก่อนบรรจุลัง ก่อนจะติด สติกเกอร์นะครับ อ่า ครับ